ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสิริ25372เลขเด็ดพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าเช่นเคยนะคะ ของวันอังคารที่ 4 มิถุนายน 2567 ค่ะ วันนี้นะคะเด่นนะคะรูด 8 กับ 6 นะคะ 2 ตัวเราเจาะที่ 87 86 76 นะคะ ตัวเน้นที่เราวงกลมไว้คือ 86 นะคะ 3 ตัวบนนะคะ 786 ค่ะ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแนวทางนิเคอิเช้านะคะ ใครที่ชอบตัวไหนนะคะ อย่าลืมตัดเล่นนะคะ เด่น 8 กับ 6 ค่ะวันนี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะเป็นเพียงสื่อแนวทางให้ท่านเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ